Nolsyln YT ครับผม PremierLeague ซีซั่นหนึ่งดุดันไม่เกรงใจใคร ที่ Nolsyln วิชั่นนะผม ดูแล้วอย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมนะ เจอกัน เอาแล้ววันนี้เป็น Nolsyln YT ผมมาเปิดบ้านเจอกับ Manchester United ครับผมนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าหลังจากที่เจอ Manchester United ผมในซีซั่นที่แล้วเอ้ยในต้นซีซั่นไปแล้วต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างตึงเหมือนกันนะผมแต่ว่าเราก็สามารถชนะมาได้แต่ว่าในแมตช์นี้ไม่แน่นะครับผมนะ ว่าเราจะชนะอีกหรือเปล่านะครับผมนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า Manchester United ชุดนี้ค่อนข้างตึงแน่นอนครับผม เป็นพี่โตผมต่อบอลไปที่พี่ต๊อปปี้ครับผม เป็นลัดฟอร์ดผมโยนไปที่โรนัลโดแต่ว่า โอ้โหพี่จับไปผมยังจับได้อยู่ครับผมลัดฟอร์ดแล้วผมยังไงไปที่บูโน่ผมบูโน่ต่อไปที่ซันโชผมซันโชพี่ไอเดียผมดักเป็นบูโน่ผมเป็นพี่ไอเดียอีกแล้วผมโอ้โหได้หม่งคืนนะผม เป็นซานโชผมปีกขวาที่หลุดมาผมโยนเข้าไปที่โรนัลโดเทคโมงโอ้โหท่านผู้ชมครับผม โอ้โห ลูกนี้ครับผมนะ ยังไม่ได้ครับผมเลยคริสโนโรนัลโดครับผมนะ แหมถือว่าเล่นดีครับผมเป็นเป็นแค่ผมต่อผมไปที่ซานโชนะครับซานโชเปิดเข้าในพี่โรนัลโดโอ้โหโอ้โห เกือบไปผมเทสโนโรนัลโดนะครับผมลูกนี้เสียผมปีกขวาที่หลุดมาแต่เป็นพีไอดียังไม่ได้เป็นบูโน่ต่อไปที่รัชฟอร์ดแล้วก็ได้ซัดโอ้โห พี่เจฟผมยังเซฟอยู่ครับผมลูกนี้นะครับต่อคุณไปพี่บูโน่เทคโมงเป็นพี่เขียวเทลป้าผมยังได้เป็นเป็นเบคแฮมต่อไปที่รัชฟอร์ดผมไปที่บูโน่ในจังหวะก้มมาซัดโอ้โหยังไม่ได้ผมเป็นรัชฟอร์ดยังได้ผมไปที่วาเลนเซีย วาเลนเซียผมยังไงโอ้โหคืนลำที่ซันโชผมซันโชได้จังหวะผมต่อไปที่รัชฟอร์ดผมแทงเข้าได้มา รัชฟอร์ดหาจังหวะโยกครับผมโยกขวาไม่ได้จะเป็นพี่บี้โอ้โหสกัดไปก่อนผมแต่ยังเป็นลูกทุ่มของ Manchester United ครับผมเสียผมทุ่มไปที่ซันโชผมซันโชไปที่รัชฟอร์ดรัชฟอร์ดไปที่เบคแฮมผมเบคแฮมต่อขึ้นไปที่ลูกช็อตโทกโอ้โหข้ามขาผมลูกนี้เสมอผมลูกซ้ายมาได้โยกครับผมจังหวะนี้แต่หาช่องไม่เจอผมเป็นวาเลนเซียไล่บอล วาเลนเซียพยายามไล่พี่ก้องนะแต่พี่ก้องหาจังหวะโยกเข้ามาได้เปิดเข้าเลยแต่ว่า ติดทางด้านของวาเลนเซียนะครับเป็นมิคอลละเมอผมจังหวะนี้ได้จับบอลนะผมต่อไปที่พี่อิสระผมอิสระต่อเข้าในไปที่เป็นตัวเรียกว่าเป็นฟิวโจนนะผมยังได้อยู่เป็นพอสโคสโคผมคอร์ไปที่รัชฟอร์ดได้จับบอลแล้วก็ได้ซัดโอ้โห ท่านผู้ชมครับผมลูกนี้นะครับเหนือชั้นจริงๆครับผมเป็นพอสโคผมที่คอร์เข้ามาผมให้รัชฟอร์ดได้แตะบอลนะผมโอ้โหเลยได้ซัดเลยผมลูกนี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับ อันตรายจริงครับผมทั้งสองคนนี้นะครับโอ้โหยอมใจแกครับผมภาพใช้ดีครับผมทุกคนด้วยผมเป็นเขาไปที่รัชฟอร์ดไปที่ซันโชผมซันโชผมคืนไปที่สโคและคอร์ข้ามลายไปที่รัชฟอร์ดได้จับแล้วก็ได้แตะเบาๆโอ้โหจิ้มนิ่มๆครับผมเทผมกราบขวาที่หลุดมาไปที่พิศราผมไปที่พิเทพี่เจนุพอสโคอะไรโอ้พยายามดันโอ้แต่ว่าโอ้โห แทงขึ้นมาสวยผมไปที่พิศราผมต่อไปที่เป็นตัวเลสตัดโอ้โหติดบอลเลนเซียผมลูกนี้แม่พี่เป็นโตโอ้โหหงุดหงิดแล้วผมลูกนี้ผมเสียดายจริงๆครับเออตรงนี้ผมมันจะเป็นการพลาดนะผมเป็นพี่นะจือผมต่อไปที่มินโตลิชิปข้ามแล้วก็เรียบร้อยเลยครับผมลูกนี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับผมทำมันเล่นไปนะลูกนี้ผมโคตรเหนือชั้นเลยผมนี้ผมขอฟังเสียงด้วยได้ไหมครับ โอ้โหเป็นแอสซิสต์จากพี่นาเสือผมนะ แหม เหมือนจะเป็นพี่สละด้วยผมที่เป็น
Oh, it's lovely to see the art of disguise alive and well,
คนที่สามผมที่ เป็นเทคสุดท้ายนะครับ แหมเหมือนจะมี
but the keeper straight into no man's land.
การ ผิดพลาดทางเทคนิคเหมือนกันนะผมดูผมเหมือนจะเป็นโรนลโดผมจ่ายคืนมาแต่ว่าปีสละได้คว้าก่อนด้วยผมแต่ว่าโอ้โหคืนไปพี่นักสือผมสวยๆเลย ยกนี่นึงติดชิปครับผมโอ้โห และจังหวะแล้วก็ น้ำหนักที่ค่อนข้างดีจริงๆครับผมพี่นันเป็นโตผมดูผมพี่นักสือผมแค่จ่ายเบาๆครับผมนะจ่ายนิ่มๆพี่นันเป็นโตเหนื่อยชั้นชิปข้ามไปเลยผมแล้วก็โอ้โหน้ำหนักแล้วก็จังหวะแล้วก็ทั้งของระยะเนี่ยค่อนข้างกะมาดีจริงๆครับผมนะสุดยอดครับผมลูกนี้
Effortlessly.
และเหมือนโยนผมเลยแกอ่ะโอ้โหแล้วจบครึ่งเวลา แรกไปก่อนด้วยผมเสมอด้วยกันในครึ่งแรกผม
There's the end of the first half. Genuinely interesting game here.
หนึ่งประตูต่อ หนึ่งครับผม
Very, very watchable.
เป็นพี่นันเป็นโตผมยังไงหาจังหวะต่อไปที่พิสลาผมพิสลาดีหลังไปที่โค้ชนายโค้ชนายผมยังไงต่อหลังไปแต่ว่าโอ้โหเป็นพาร์ฟอร์ดมาติดนะผมแต่ว่าเป็นโรน โดต่อไปที่รัชฟอร์ดผมชิงสายไปที่บรู
They can break here.
โน่เฟอร์นันเดสผมเจ้านี่บรูโน่ลงมาเดียวๆอย่างเงี้ยผมน่าจะ
He's found his man. He's away.
เป็นการได้ซัดชนเสาแล้วโอ้โห
Got sight of going for goal. It's in!
ลูกนี้ครับผมนะยอมใจ
And again they hit the front.
จริงๆครับผมบรูโน่ผมหลุดมาเดียวๆผมไม่มีคนตามแล้วนะครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้วผมเบอร์สิบเก้าของ เรานะ ครับ
Well, none of us were exactly sure
บรูโน่ เฟอร์นันเดสนั่นเองนะครับผมภาพช้าดีผมเหนื่อยผมเป็นการพลาดของพี่คนนายผมดูว่าผมโหจ่ายคืนมากลางโล่งเลยครับผมเป็นกล้องละเมอไล่มาไม่ทันจริงแกได้ซัดขวาผมโอ้โหชนเสาเข้าไปเลยครับผมนะลูกนี้สวยงามจริงครับผมบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ เป็นจาน เจผมจะหลุดมาแต่เป็นวาลานผมต่อไปที่พิทินมูโดคอร์สไปที่จานเจผมจานเจได้เปิดเข้าในไปที่พี่ลำตัวเลยซัดโอ้โหแต่ว่าโอ้โห
Got options out wide. Got through. That's what has to be done now.
มันจะเป็นการจ่ายคืนหลังให้ พี่นะสื่อผมแต่ว่ามันจังหวะมันไม่ได้
No question about it. This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
ครับผม ทั้งดา เมียนนะผมมาดักไว้ก่อนนะครับลงไปที่รัดฟอร์ดเหมือนรัดฟอร์ดจะดูเดียวๆมาอย่างนี้ผมยังไง
They just have... He's in, surely.
รัดฟอร์ดเหมือนจะไม่จังหวะแต่ว่าได้ยิงยัดโอ้โห
Rashford shoots! They've scored!
และเข้าเรียบร้อยผมลูกนี้ ไม่เป็นรัดฟอร์ดจริงๆครับผมนะโอ้โหยิง
A two-goal lead, and they're firmly in control.
ยัดเข้ามาครับผมนะโอ้ โหทำเล่นไปนะสุดยอดจริงๆครับผมลูกนี้เจผมจันเจต่อหลังไปที่พี่ทินมูผมพี่ทินมูต่อสายสายไปที่พี่ไมเมเนสผมไมโนต่อไปที่พี่นั
Look at the defender bombing forward.
สือ ไปที่ไอ้จันเจแล้วได้ซัดโอ้โห
He scores!
ลูกนี้ผมว่าเคาน์เตอร์แข่งด้วยความรวดเร็วนะครับจันเจนะฮะ โอ้โหสวยงามจริงๆครับผม
Really outwitted one-on-one.
แม่ได้จริงๆครับผม จันเจนะ
Once more, he gets the better of the keeper.
ลูกนี้นะครับ สวยงามครับผม
Yeah, he always had the measure of the keeper, and there was very little doubt as to how this was going to end up.
ดูผมนะ ครับเป็นจานเจผมยังไงล็อกคืนนะผมไปที่พี่ทินมูผมไปที่พี่มาเมเนสนะผม ต่อเข้ากลางที่นัดเป็นโต๊ะ จ่ายไปทางพี่จันเจก็ยิงครับผมนะโอ้โหสวยงามผมโอ้ผมมาเก็บบอลได้อย่างไงผมต่อไปที่พี่นัท เป็นโตผมยังไงไงเป็นพี่เป็น
Forward it goes.
โตวิ่งไปก่อน
He's got options out wide.
นะผมเป็นพี่นัทเป็นโตหาจังหวะผม
He's got away.
อย่างไงผมหาจังหวะเปิดแต่ว่าไม่ ได้ผมล็อกแต่ว่า
Chance for a cross, maybe now or never.
เป็นฟิวโจนสไลด์และกรรมการว่ายังไงผม
Foul and a free kick in a very dangerous area.
เป่า ครับผมยังไงเป็นกรรมการเอาวิ่งไปผมโอ้โหมันพี่นัทเป็นโตผมโอ้โหมันจะไม่พอใจแล้วผมนะ โอ้โหโดนไปเหลืองผมฟิว
Knew what was coming.
โจน
That's a yellow card.
แม่มาสไลด์อย่างนี้พี่นัทเป็นโต หงุดหงิดนะครับ
Obvious upset over that challenge. You could see the players face to face.
โอ้โห ไม่ได้ จริงครับผมลูกนี้โอ้ โหสไลด์แบบตั้งใจจัดๆครับผม
Let's hope this doesn't escalate. Well, what possessed him to do that, Peter, I have no idea.
แม่เกือบ เจ็บนะฮะลูก นี้
It's It's not in keeping
เป็นเปิดมุมของแจ็คปับโฮผม เปิดไปผมเป็นพอสโก อุเบยี่ผมไม่ได้ผมเป็นฟิวโจนฟิวโจนได้เป็นการเคลียร์ผมแล้วก็จบเรียบร้อยผม Nolsyln แพ้ผม สอง ประตูต่อ สาม นะครับในเกมนี้ อยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ